สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ประจำวันที่ สิบสอง มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ สองกับห้า สามกับหก สองศูนย์ สองสอง นะ สองสาม สองห้า สองหก สองเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า สองหกศูนย์ สามห้าหนึ่ง เก้าสองหก สามหกเก้า เนาะ จับคู่ก็สองห้าสอง สองสาม สองห้า สองหก ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก เนาะ หรือจะสามห้าหนึ่ง สามห้าเจ็ด สามห้าเก้า สองหกศูนย์ สองหกสี่ สองหกแปด อย่างนี้ก็ได้เนาะ ต่อไปพิเศษ สามกับหก เก้ากับสอง เราจับเก้ากับหกให้นะคะ เก้าสอง เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกเก้า หกเก้าสาม สามหกสอง สามเก้าสอง เก้าสองหก นะคะ จับคู่ก็สามหก สามสอง สามหก สามเก้า หกสอง หกสาม หกเก้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ต่อไปเป็นปกติ สี่กับเจ็ด หกกับเก้า สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเก้า สี่เจ็ด เจ็ดสี่ สี่เก้า เก้าสี่ หกเจ็ด เจ็ดหก เจ็ดเก้าสี่ หกสี่สอง เจ็ดหก เจ็ดหกเก้า เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ต่อไป วี ไอ พี สามกับหก สี่กับเจ็ด สามศูนย์ สามสอง สามสี่ สามหก สามเก้า หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกเจ็ด หกเก้า สี่สามหก เจ็ดสามหก เจ็ดหกสอง สองหกศูนย์ จับคู่ก็สี่หกหกสี่ สามเจ็ดเจ็ดสาม สี่หกศูนย์ สี่หกสอง สี่หกแปด นะคะ สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดห้า สามเจ็ดเก้า ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางเด้อ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ อันไหนที่เหมือนกันก็จับไว้ก่อนนะ สามกับหกนี่รู้สึกว่าจะมาสามแนวทางเด้อ เฉพาะกิจพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี เนาะ หกกับเก้า พิเศษกับปกติ ระวัง วี ไอ พี มันจะไปเข้าเฉพาะกิจอีกเด้อ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะ แนวทางแต่ละแนวทางเนาะ อันนี้เฉพาะกิจ อันนี้ปกติ อันนี้พิเศษกับ วี ไอ พี เนาะ พิเศษกับ วี ไอ พี มันจะมาเลขคล้ายๆกันเด้อนี่ เฉพาะกิจ วันนี้ปกติมันจะต่างจากเขานะวันนี้ เฉพาะกิจพิเศษ แล้วก็ วี ไอ พี มาแนวทางเดียวกันนะคะ เฉพาะกิจต่างจากเขาหน่อยเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เด้อฮานอยนี่ มันชอบเข้าตรงหัวมันเด้อ นี่ นี่ มันจะสลับขึ้นไปออก นี่ มันจะมาหัวอย่างนี้ทุกอันเลยโชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ